ค่ำนี้ที่สวนจันทร์อีกวันหนึ่ง วันอังคารที่ 14 มกราคม พุทธศักราช 2568 คนเราถ้าเอาแต่คิด มโนโมเม คาดเดาเอาเอง สุดท้ายความคิดความคาดเดาของตนนั้นมันก็ย่อมจะไปคนละทางกับความจริงหรือสิ่งที่ตนเห็น แล้วไม่ได้สอบถามเอาจากคนต้นคิด อย่างเช่น การก่อหล่อบล็อกซีเมนต์ เรือนแรมรอน บ้านสวนจันทร์ นี้ก็อย่างนั้น คนที่มาเห็นแล้วไม่ได้ถามเอาจากนายตะวัน ก็มักจะไม่รู้ว่ามันก่อต่อกันอย่างไรครับ